แท้งนะ
อืม คุณก็เอาสิ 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 คุณเห็นใครเนี่ย
จากต้นจากต้นเกมรวมจบ
อ่ะ ไหนดูซิประสิทธิภาพของตัวที่มันเกิดอ่ะ อืม รู้นะว่าจะทำอะไรนะ
พอ ทีโมมันปรับท่ามันปรับท่าเดินมันใหม่แล้วมันแบบ ปุกปิกตวมเตรียมเวอร์
ครึ่งหลอดแล้วนะ
มา ทีโมก็ได้ทีโมทีโมก็ได้ทีโมก็ได้
สวย ถูกต้องครับ แบบนี้แหละ อาเฟยชอบ
น้ำแข็ง
เวลามีคนเลี้ยงอาเฟยอาเฟยโคตรชอบเลยล่ะ
อะไรอ่ะอ่านไม่ออก <laughs> ไม่รู้อ่านไม่ออก
ภาษาอะไรอ่ะ
ข้าพเจ้าก็อ่านบ่ออกคือกัน
อุ้ย
อุ้ย
บาเรีย
นิดเดียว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 น่าจะกลับบ้านแล้วล่ะ ใช่ เท่านั้นเอง
อืม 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 อืม
<laughs>
อาเฟยเป็นอาเฟยอ่ะชอบว่ะ
คอมโบอยู่ เออ อาเฟก็ยังเป็นอาเฟอยู่ยังทำ
อาเฟยก็ยังเป็นอาเฟยอ่ะจริงๆอ่ะ ชอบว่ะ I love main ตัวเองอ่ะ I love main สุดๆเลยตอนเนี้ย
เป็น
I love อาเฟยตลอดไป
เขาอาจจะเพิ่งกลับมาเล่นมั้งเข้าใจได้
อืม
มาถือว่าเยี่ยม
อุ๊ยปืนจังหวะเปลี่ยนปืนอ่ะ
What มาก โอเค
เผ็ดปะ มันไม่โดนอ่ะ ไม่แน่ใจว่ะ
น่าจะแฟดหรือเปล่า
จริงมันต้องโดนไงไม่งั้นมันก็อาจจะเร่งความเร็วนี้เฉย
กูเดียวไปก่อนเด้อ เดี๋ยวช่างแม่มันเถอะ
อ๋ออ๋อจะยิงมาด้วย
เด้อเด้อ ไปเยี่ยม
ตายเลยครับ
สวยนั่นแหละ
อาเฟก็ยังเป็นอาเฟเหมือนเดิมนะครับผมผมบอกเลย
ได้ ไอ้ทีโม่เอ้ย มากัน
เอาเพื่อนมาเยอะเนาะ
คณะ มากันเป็นหมู่คณะ
เอาเพื่อนมาเยอะเนาะ
ดอกไม้ ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังมี ก็ดอก โอ้ หอมบานคำ
อะไรมาตะยี
อะไร
อะไรมาตะยี <laughs> เธอวิ่งเข้าฉันแล้วเธอก็หายไปเลย
กูเก็บเปิด อะไร มันไม่คำเดิมเลยอะ
มุมมายาแต่แต่แดแดดทำไม่ใช่คนละเพลง
แต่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  โอ้ มองดูสิ
อุ้ยกดผิดปืนแม่งเลย
ตาย
ตายไปเลยครับผม
ไม่รอด
เอาตายไปเลยดิ พี่อย่าเล่นกับเฟรมนี้นะ
ตามนะคะ
คุณ โยเนตายแน่
โอ้ยคุณทำไมคุณตาย
เฮ้ยเฮเลเฮ้ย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 เล
ตาย
เฮ้ยเลเฮ้ยเล
เดี๋ยวไม่ได้เจ้า มันอีกแล้วเหรอ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ต้องเล่นนะเฟรจริงๆแหละ พี่ว่ายังทำอะไรเลยอะโดนพิษสปินหายไปเลยอะเลื่อนเลยล่ะแต่ถ้ามันอยู่กับเวก้ามันกล้าเข้าแน่มันกล้าเข้าแน่มันอยู่กับเวก้ามันกล้าเข้าแน่
มันไม่มีคนเข้าพุ่มของมันเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออวางได้วางไปวางได้วางไป เออวางได้วางไป
อีตีโมอีกแล้วตีโมมาคุยอีกแล้ว
อะไรก็กูอุ้ยมีคนมา เออใครกวาดพื้นอะ
มอเตอร์ยีมอเตอร์ยีมอเตอร์ยี
มีคนกวาดพื้นค่ะทุกคน มีคนกวาดพื้น
สวยอะ สวยอะ
โอ้ย
สวยอะ
โอ้อยากไปด้วยคนเปล่า
โคตรจะสวยเลยล่ะ เอาเอาโอ้ทำอะไรวะ เอา
เออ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 
ก็เลิศเลยล่ะ
จะหน้าเขาจะหายไปไหนวะ
เออเพื่อนหน้าไม่เล่นแล้ว
หายโทรศัพท์แล้วนะ
ไม่เล่นแล
ตีไป้แล้ว
ว เนี่ยบอกกูไม่เล่นแล้วมึงเล่นคนเดียวเถอะมึงเล่นอะไรกูไม่เล่นแล้วอายองเซโย ต่อเนินอาเฟมิดา <laughs> ชอบอ่ะ
เอ๊ะขอนิดนึง ขอคนละเดี๋ยวจอเดี๋ยว
ตาย ไม่รอดหรอก รีเดมชั่นนะ ตลกตลก
ล็อกเก็ต กวาดพื้นเนี้ย
ตายได้เลยนะ
มีคนมีอะไรน่าจะดี
อายองเซโยต่อเนิน อาเฟมิดา
เออเอออยู่โอ้ย ไปไหนอะโอ โอรอก่อน
เออโอไปไหนอ่ะเมื่อกี้ยังคุณนันติอยู่เลยคืออะไร
โอ รอก่อน ดีมาก
อืม
คุ้มด้วย ใส่เสีย
เออ
ตาย
เที่ยวดีกว่า นี
ขวามือเดียวคนนั้นอ่ะ
่
เออได้
damage สี่หมื่นอะ เลิศไปล่ะเลิศเลยล่ะ อุ้ยเลยเหรอ น่ากลัววะทำไมเพื่อนดูน่ากลัววะ มันน่ากลัวนะ เอาเอาเอาจริงเบอร์
เพื่อน
เออ เออ
เออเออ
เออกูถ้ากูตายทำไงล่ะ ฮัลโหล my friend
แน่ใจนะ
ถ้าไอได้อะควรทำไงนะ เฮ้ย
นายแน่ใจใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไม่มีวะ
ไม่อยู่กันวะ
เขาเริ่มบูเหรอวะ ไม่ไม่ชะ
เอ้ยไอ้แม่งขึ้นเตือน เอ เอฟ เค หนูอีกแกไอ้แม่งเอ้ย
ส่วนมากชาโคมันจะเริ่มอันนี้เนาะ เริ่มอีเนี้ยไก่อะ
ไก่
เลยไม่มีเพื่อนช่วย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
เออ
โอเคได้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 
ขอไปทางนู้นนะขอไปทางนู้นนะไม่ไปไม่ไปทางนี้นะ โดนแน่อะ
เมื่อกี้ไอ้นี่มันขึ้นเตือนหนูอีกแล้ว
กูไปเลย
คำเตือน
กูไปเลย <laughs> กูไปเลย กูไปเลย
อ้าว
<laughs> กูไปเลย
เออเออไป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 
อ่ะ จะเอาไงล่ะพี่มา มาเลย
เพื่อนมา
มาเลยอ่ะอ่ะใครเอาเอาใครเอาใครอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เด้อไม่รอดแน่
อ่ะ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 
สมอนสี
อ่ะ อ่ะ
เออเออเออ
อ่ะยังไงอ่ะอ่ะ
บล็อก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 
อ่ะยังไงอ่ะ <laughs>
มันก็ออกเป็นความศักดิ์สิทธิ์
อ่ารู้เรื่องละ รู้เรื่องละ รู้เรื่องละ รู้เรื่องละ
อืมไม่เกี่ยว
อ่ะรู้เรื่องละ
เออ โหไม่มีสิ่ง ไม่อะไรเลยอะ
โอ้ย
ข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดเลยอะ
อ๋อมานาหมดเหรอ <laughs> นึกว่ามีมานาก็เลยเข้า
ใช่เกลี้ยงตับเลย มีตาม มีตามแน่
สวย
ตัวลุง
นิดเดียวอ่ะ อืมแรงจัดเลยไอ้เหี้ย
วิ่งดีไม่ทัน เอาจะเข้าก็เข้าดี
โอ้ย
เออ
มันใครอีกเนี่ย
เออ
เฮ้ยไม่รอเพื่อนเลยเหรอเฮ้ย
เออ เออเออ
เอ้าไม่รับเลยเหรอ
เป็นคนหลายใจเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้ล็อกตัวอีกตัวหนึ่งแม่งไม่ล็อกอีกตัว
ตัวจริงคืออีกตัวนั้นอะ
อยู่ไม่ได้อะไร
มันจะใช้หนวดปลาหมึกแล้วนะไม่รู้
ตัวมากที่แบบ
ไปพี่
เกมนี้มีระบองด้วยเหรอเพิ่งเห็น
อืมพาทิพเด้งเลยอะ อืมตายไปเลย ตายไปเลย ทำเลย
อยากเปิดเรื่องของมึงขับข้าง ถ้าเลือดมันน้อยขนาดก็กลับบ้านเถอะเพื่อนเอาจริง เห็นแล้วสงสาร เหมือนจะตายห่าได้ตลอดเวลา
ไป
ใช่เขา teleport มา
ไปกับใคร
ใช่
อืมพี่จะเล่นกับผมเหรอ
ดอก ละลายขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่มีแบบรอโดมินิกแล้วอะ
โอ้
กูดันตีไม่ติดอะเฮ้ยได้ด้วยเลิศว่ะ
ตัวบางๆเยอะแยะไม่เอา
ทำอะไรอะ
ตัวบางๆเยอะแยะไม่เอาไอ้
อืม อืม เอาเลย
อุ้ยไปถึง โอ้ยนี่ไปละ เมื่อกี้เห็นปะ เมื่อกี้เห็นปะโอ้โห
เอาสิ
ดีนะล้างทัน
ไปเลยไปเลยไปเลยจะตามไป เอาของก่อนพี่ พี่ช่วยดูสภาพพวกหนูด้วยตอนเนี้ย
เพื่อจะเกิดเอาไว้
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
แต่ดูนี่นางไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเลย คือเราเป็นแท้งนะ เป็นช็อป นี่นะเอมาละเอมา
อืม อืม เฮ้ย
บางทีเราก็เก็บปูไว้รอบอื่นก็ได้นะคุณทีเดียว ดูไม่เข้ากับวะ โอ้โหแล้ววงแคบซะด้วย ขีดมันเลยนะ
อุ้ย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 
เว้ย ไม่มีสแกน เราจะลดกี่โมงอะ
อืม ก็เอาสิ
สร้างที่
ก็เอาสิ คุณก็เอาส
อยู่ห้าพันที่มา
ิ คุณก็เอาสิ คุณก็เอาสิคุณก็เอาสิ คุณเห็นใครเนี่ย
จากต้นจากต้นเกมที่โดนกด
อ่ะ ไหนดูซิคือภาพของตัวที่มันเกิดอ่ะ อืม คุณก็เอาสิ
วาด้า
คุณก็เอาสิเดี๋ยวบองไม่เล่นแล้วอ่ะ
อ๋อ
คุณก็เอาสิ กดต้นเกมดีนะคุณก็เอาสิมาเจออเฟซะหน่อย แม่งคือ the เฟอเฟคือ the best สุดละคือมันไม่มีใครแทนได้ละเอาจริง
damage เจ็ดหมื่น
มาเรือนด้วยเนี่ย
ถ้าเกมถ้าเกมนานกว่านี้นี่น่าจะแตก
เป็นแสนอะ บอกเลยดูดิแล้ว damage แบบพุ่งที่สุดในกราฟทุกอย่าง
พุ่งกระฉูด
คือพุ่งเลยล่ะ
พุ่งกระฉูด
ยังไงก็ต้องอเฟ